วันนี้เราจะมาทำแกงหนังวัวนะคะ ทำในแบบฉบับของเราค่ะ เตรียมเครื่องนะคะ
แม่
ครับ โอ้ครับคือตัวอะไรเนี่ย
ช้าง
ช้างโอเคครับ
แม่น้องนอน
บอกน้องว่าให้น้องนอนก่อนเดี๋ยวแม่ทำนี้ก่อน
โอเค
น้องไปนอนนะ
เล่นกับเตาดีๆ เตาดีกว่า
โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องลูกไม่ต้อง
โอ้โหเยี่ยมเลย
กระเด็นเข้าตานะ วางไว้เดี๋ยวแม่ทำเอง
ได้ตรงนี้
เดี๋ยวแม่ค่อยตั้งให้ เดี๋ยวแม่ตั้งให้ นั่นก็คือเพิ่มเติมคือพริกไทยจิบใส่ไปอ่ะตามไปลูก พริกป่น อย่างมีด พริกลาบนะคะทางเหนือของเหนือ ใส่ไป ตามมาแม่ตามให้ หนีมาเราทำกันไม่เสร็จสักทีละลูก พอแล้วพอแล้วพอแล้วต่อด้วยน้ำปลาร้า มันจะกระเด็นแล้วนะพอแล้วลูกมันจะเข้าตา เอามาให้แม่
โอ้ ไม่ได้โอ้ อา แม่เอาโทรศัพท์มาใหม่
อ๋อเก่งมาก
โทรศัพท์ โทรศัพท์ โทรศัพท์
โอเค โอ้